varshot.com วันนี้ขอนำเสนอตอน 5 นักเตะที่ไม่เคยโดนไล่ออกจากสนามจากใบแดง บนสนามหญ้าตลอด 90 นาทีก็เปรียบเหมือนสนามรบ ย่อมมีนักสู้ทั้ง 22 คนจะต้องทำการต่อสู้ด้วยการใช้ร่างกาย สมอง ไหวพริบ รวมถึงสัญชาตญาณ เพื่อที่จะนำเพียงแค่ลูกกลมๆเล็กๆ เอาไปไว้ในตะข่ายของอีกฝั่ง ซึ่งคนดูอย่างพวกเราก็จะได้เห็นทั้งเบสิก เทคนิค ความสามารถเฉพาะตัว รวมถึงทีมเวิร์กที่สวยงามจนทำให้เราได้ทึ่งในความสามารถของแต่ละทีมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ เราจะได้เห็นการปะทะความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะแย่งเจ้าลูกฟุตบอลลูกนี้บนผืนหญ้าจนชินตา ซึ่งก็มีกติกาคอยควบคุมความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในเกมไม่ให้เกินกว่าเหตุ นั่นก็คือกฎการฟาวล์การให้ใบเหลืองใบแดงนั่นเอง ซึ่งในอาชีพนักฟุตบอลทุกคนต้องเคยผ่านการรับใบเหลืองใบแดงจากผู้ตัดสินเป็นรางวัลมาแล้วทั้งนั้นครับ แต่วันนี้ทีมงาน VAR Shot จะมาพูดถึงนักกีฬาที่ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา ไม่เคยได้รับใบแดงเลย ซึ่งถือว่าเป็นสุภาพบุรุษทั้ง 5 ในวงการลูกหนังเลยครับ ไปดูกันครับว่าทั้ง 5 คนจะมีใครกันบ้าง มากันที่คนแรกครับนั่นก็คือปาทริส เอฟรา แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสที่เคยค้าแข่งกับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยูเวนตุส โมนาโก รวมถึงเวสต์แฮมในช่วงบั้นปลายชีวิตการค้าแข่ง กับสถิติของเขา 533 แมตช์กับ 8 สโมสร และอีก 81 แมตช์ในนามทีมชาติ ซึ่งตำแหน่งของเขาต้องคอยสกัดกั้น แย่งบอลเพื่อป้องกันการเสียประตูจากการบุกของคู่แข่ง รวมถึงการเติมเกมรุกเพื่อสร้างโอกาสให้กับทีมในการทำประตู แต่เขาคนนี้นั้นไม่เคยได้รับใบแดงเลยครับตลอดอาชีพการค้าแข่ง มากันที่คนที่ 2 ครับนั่นก็คือฟิลลิพ ลาห์ม กัปตันทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 ที่ประเทศบราซิลเป็นเจ้าภาพครับ รวมถึงกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิกที่เป็นทีมชั้นนำของยุโรป ซึ่งเขาคนนี้นั้นลงสนามไปทั้งหมด 448 แมตช์ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเขาไม่เคยได้รับใบแดงจากการเข้าสกัดกั้นหรือการทำร้ายคู่แข่งเลย ด้วยสไตล์การเล่นที่นิ่ง มีความสุขุมเยือกเย็น และความแน่นอนในการเข้าแย่งบอลจากคู่ต่อสู้ครับ มากันที่คนที่ 3 ครับ นั่นก็คือเลดลี่คิง หลายคนคงอาจไม่เชื่อนะครับว่ากองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟกระดูกยุงของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์คนนี้ จะไม่เคยได้รับใบแดงเลยเพราะว่าในตำแหน่งของเขา นั่นคือปราการหลังตัวกลางซึ่งถือว่าเป็นด่านสุดท้ายนะครับก่อนที่คู่แข่งจะผ่านไปถึงผู้รักษาประตู ซึ่งเราจะเห็นผู้เล่นในตำแหน่งนี้ครับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คู่แข่งผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการดึงผลักหรือเสียบ เพื่อไม่ให้คู่แข่งต้องเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตูแบบตัวต่อตัว แต่อาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่รบกวนคิงตลอดการค้าแข้งนะครับทำให้เขามีสถิติการลงเล่นกับสโมสรแค่ 268 แมตช์และกับทีมชาติอังกฤษอีก 10 เกม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาคืออีกหนึ่งคนที่ไม่เคยมีสถิติด่างพร้อยเรื่องนี้เลยครับ คนที่ 4 ราอูล กอนซาเลส เจ้าชายแห่งสนามเบอร์นาบิวของเรอัลมาดริดหรือเป็นเจ้าของเสื้อหมายเลข7ก่อนที่จะมาถึงมือโรนัลโดครับกับท่าดีใจหลังทำประตูทุกครั้งที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยการจูบนิ้วนางข้างซ้ายตลอดระยะเวลาการค้าแข้งที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติและสโมสรกว่า 1,000 แมตช์ เมื่ออยู่ในสนามราอูลจะเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นระเบียบสูงรวมถึงการควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในเกมได้อย่างดีเยี่ยมครับ แม้เขาจะถูกยุยงจากคู่แข่งอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เคยต้องกลายเป็นเหยื่อของอารมณ์จนกระทั่งถูกลงโทษด้วยใบแดงเลยสักครั้งเดียวครับตลอดระยะเวลา 17 ปีสำหรับการลงเล่นอาชีพของเขา มากันที่คนสุดท้ายครับอเล็กซานโดร เดลปิเอโร หากราอูลนั่นคือเจ้าชายแห่งเบอร์นาบิวเดลปิเอโรก็เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันที่ตูรินกับสโมสรยูเวนตุสกับสถิติการลงเล่นที่นี่ 701 นัด 289 ประตูแม้ทียูเว่จะถูกลงโทษปรับตกชั้นลงไปเล่นในซีรีส์บี เขาก็ยังจงรักภักดีกับสโมสรก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมในประเทศออสเตรเลียกับซิดนีย์ด้วยบุคลิกภาพของเขาที่เป็นผู้นำก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตนเองในสนามมาโดยตลอดทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยได้รับใบแดงเลยครับตลอดอาชีพการค้าแข่งของเขา และนี่ก็คือนักเตะทั้งหมด 5 คนครับที่เขาไม่เคยได้รับใบแดงจากการลงเล่นในสนามเลยสักครั้งเดียวต้องถือว่าพวกเขาเป็นสุภาพบุรุษในวงการลูกหนังเลยทีเดียวครับ หากชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน VARshot ได้ทำสกู๊ปออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ